ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพ่อเอล แต่เพิ่งจะมากลับมาทำคลิปเนี่ยแหละ วันนี้จะมาเล่น SlamDunk ดัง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 พี่มันโอ้ย เกิน แม่งกูต้องแหกปากใช่ไหมในการพูดเสียงแหบๆอยู่ โอ้ย เริ่มเกมแม่งแล้ว ไม่สามารถอันทึกได้ชั่วคราวอะไรวะ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ออกให้หมดออกให้หมด
私のことは。
เดี๋ยวรับก่อน แม่งจะมีระบบกิจกรรมไปเรื่อยๆเลย อีเวนต์อีเวนต์โอ้ยกูจะกดอีเวนต์ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเริ่มเกมแม่งเลย 3v3 แล้วกัน รอ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เลือกเซนโดแม่งนี่แหละ รอ ไปตัดจากไปอีกชิคดี้
決めてやる。
เอาไอ้สัส แม่งช้า ต้องขอโทษด้วยตะกี้แม่ง
俺にパスをくれ。
เกมช้าครับไม่ใช่อะไรเน็ตเนี่ยแหละ มีใส่แต่3แต้มชิฟ้า อย่า3แต้มอย่างเดียวอย่า3แต้มอย่างเดียว
うん、いい感じだ。
ไอ้เหี้ยเพื่อนเอ้ยมึงก็รีบไป เพื่อนกูว่างครับเพื่อน
何？どんどんボール回していくぞ。さあ来い。
ลง เพื่อนสวย ไอ้ลูกคาว่าไอ้ลูกคาล่าไอ้ลูกคาว่าไม่ลง
決めてやる。
ไอ้ชินชิบหายแล้วไอ้ชิบแม่ไอ้สายสับแต้ม กดไม่โดนนี่ฮะ ปุ่ม
さあ一本だ。
決めてやる。リバウンド。
รีบเอาไอสัตว์
決めてやる。
เออบล็อกทันไอสัตว์เพื่อนไทย ลูกเขาว่าลูกเขาว่า โอ้ย ไวเหลือเกิน
さあ来い。
ต่อไปแม่ง จะบล็อกให้ทันหน่อยแล้วกัน
さあ一本だ。絶対に負けん。一本じっくり。
มาสิมาสิ
さあ一本だ。
ไม่โดน
絶対勝つんだ。
อี้โดนไอสัตว์บล็อกเพื่อนบล็อกได้
一本じっくり。よし、乗ってきたぞ。
มึงจะเอาแต่3แต้มอย่างเดียวก็ไม่ได้นะไอ้เพื่อน เออ ดีมาก โอ้ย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 
一つ教えといてやるぜ。
กระตุก
バスケットは算数じゃねえ。何？
เพื่อนบล็อกได้
一本じっくり。
ไม่โดน
絶対に負けん。全国制覇。任せろ。
ดังไปเลยเพื่อน สเต็ปดี
まぐれがあるか。
ไอ้เพื่อนเอ้ยโอ้ my god เพื่อนเอาเลย สวยไม่ได้เลยเฮียแม่งไม่ลง เพื่อนไม่ลงเพื่อนไม่ลง ลูกเขาว่านี่กูน่า ลูกเขาว่าน่ากลัวด้วยไอ้เฮีย
行くぞ。
บล็อกตลอดสัตว์บล็อกตลอด อี
どんどんボール回していくぞ。
ลง เชี่ยนี้จะสู้ไกล
天才。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
โอ้ย
私のことは。
ตานี้ไม่ได้วะ ตาต่อไปตาต่อไปเอ้ย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
จำบอล
よしよし、いいぞ。
อ้าว พลังเฟดอเว
負けないぞ。
ไม่เลวเพื่อน
負けないぞ。負けないぞ。一本じっくり。さあ一本だ。
どうだ、見たか。ガンガン入れてやる。
อืม
容赦するなよ。
ว้าว
くそ。
面白い。
ผ่าน ผ่าน ผ่านเลยเพื่อน เออ ไม่โดนไว้กูไอ้เหี้ย เออ เออ โอ้ไอ้เหี้ย อืดละกู
さあ来い。任せろ。
โอ้โห ลง ลงเลยลงตรงวงกลาง ไอพีจีนี่
見せてやる。入った。
ไทต้าไอพี่มึง
さあ、俺にパスをくれ。
一本じっくり。
ดังโชว์ไปหนึ่งตะกี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจังหวะนี้เอาจังหวะเอ้ยโดดไม่แม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยลงอีก ชุด
けないぞ。どうだ、見たか。
บล็อกได้สองรอบไอ้สัตว์ เฮ้ยโทษทีคำหยาบคาย <laughs>
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
อันตีไปเลยมึง
俺は
一本じっくり。
俺の仕事をする。
ลง
面白い。
มันก็ลงไอ้ซัด ไม่ธรรมดาจริงๆ แม่งคำหยาบคายมารัวๆเลยไอ้เหี้ย ชูดแม่งอะ
一本じっくり。
ไม่ลง
どうだ、見たか。
ลง โอเค
俺は俺の仕事をする。
นี่กูเล่นสายใต้แป้นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ช่างเถอะ เล่นได้หมดสาย
全国制覇。容赦するなよ。
จับทัน ช้าเกินไป ชนะ เรียบร้อยชนะว่ะ MVP ด้วยนะ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่ ถ้า ผมก็ขอโทษด้วย กลัวช่องบินเหมือนกันแหละคำหยาบคายมันเยอะ โอ้ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปบายบายละ แม่งนั่งนอนตัดต่อต่ออีกเป็นชั่วโมงเลย